สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเฟซบุ๊กท่านครับวันนี้ผมอำพร พาเจริญมีรถ เค อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ มานำเสนอหนึ่งคันครับตัวนี้มีใบมีดดันดินหน้าแล้วก็มีผานหลังนะครับนะ นี่ครับท่านใดสนใจก็โทรมาคุยกันได้ครับราคาไม่แพงครับราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทรุ่นนี้ มีไดสตาร์ทนะครับสตาร์ทมือก็ได้ หรือจะควงก็ได้ครับสูบน้ำได้ครับฉีดยาได้ตัดหญ้าได้ไถได้ดันดินได้ครับสารพัดประโยชน์ตัวนี้ครับเป็นรถตัวไม่ใหญ่ครับเป็นของคูโบต้า เค อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับเป็นเครื่องสูบเดียวนะครับตัวนี้ ท่านใดสนใจถ้าไม่ต่อไม่ตามเดี๋ยวผมจะแถมล้อพายให้หนึ่งคู่แล้วก็คาดให้หนึ่งอันนะครับนะยังมีอุปกรณ์ต่อพ่วงอีกสองชิ้นคือยังไม่ได้ลงขายมานะครับนะเอาลองสตาร์ทลองขับดูครับ นี่ครับขี่ง่ายครับ ดูด้านหลังครับไว้ครับดูหน้าไว้ครับตัวนี้สูบน้ำก็ได้นะครับนะใส่ถอดเครื่องไปใส่แตนก็ได้ท่านใดสนใจก็โทรมาคุยกันได้ครับ เบอร์โทรศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก ห้า ห้า เก้า เก้า เจ็ดครับศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ห้า สอง สาม เจ็ดนี่ครับวิ่งดีครับวิ่งดีไม่มีหอนนะครับตัวนี้นะเรามีไว้เมื่อมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบคันครับนี่ครับท่านใดสนใจก็โทรมาคุยกันได้ครับผมอำพร พาเจริญยินดีต้อนรับทุกท่านครับอยู่สายวังบัวคลองขลุงอ่าสายไม่โทษโทษทีครับอยู่สายอ่าท่ามะเขือกำแพงเพชรนะครับอยู่บ้านวังบัวอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรครับท่านใดสนใจก็โทรมาคุยครับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับ ไม่ต่อไม่ตามแถมล้อพายให้หนึ่งคู่แล้วก็ยังมีคาดให้หนึ่งอันนะครับคาดหลังนะครับนะ โอเคพ่อ